ของครม.ค่ะได้มีการเห็นชอบสำหรับการร่างกฎกระทรวงนะคะคืนเงินให้กับผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะให้ได้รับเงินคืนอย่างรวดเร็วโดยทางคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติในการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงสำหรับการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตามที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้มีการเสนอโดยปัจจุบันค่ะพบว่ามีเงินค้างในบัญชีที่มีการระงับนะคะสำหรับช่องทางการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้จำนวน แปดแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบหก บัญชีค่ะเป็นมูลค่าคงเหลือในบัญชีนะคะรวมทั้งสิ้น สามพันเจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะที่มีการรอการตรวจสอบอยู่ดังนั้นเพื่อให้ผู้เสียหายได้รับการแก้ไขเยียวยาความเสียหายตามที่ควรจะเป็นนะคะจึงได้มีการจัดทำร่างกฎกระทรวงการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะที่มีการกำหนดให้ทางพนักงานเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐสถาบันการเงินหรือผู้ประกอบการธุรกิจที่มีหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการพิจารณาและการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายให้ชัดเจนค่ะซึ่งจะทำให้ผู้เสียหายนะคะหรือผู้ที่เกี่ยวข้องมีช่องทางสำหรับในการได้รับเงินคืนหรือคัดค้านการคืนเงินโดยมีกระบวนการพิจารณาที่รวดเร็วรวมทั้งการจัดการกับเงินหรือทรัพย์สินดิจิทัลนะคะที่ไม่ปรากฏผู้เสียหายหรือเงินที่เหลือจากการคืนนะคะซึ่งเป็นการนำเงินที่คงค้างจากการระงับการทำธุรกรรมที่รอการตรวจสอบกลับคืนสู่ระบบเศรษฐกิจต่อไปค่ะและยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่ได้รับเงินคืนอย่างรวดเร็วด้วยหากตกเป็นผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะรวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศนั่นเองค่ะ